สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ888 นะครับ DeFi เอาม่วน EP นี้อยู่กับการสอนวิธีการแชร์ NFT ที่เรามีบน Facebook ด้วยมือถือนะครับ วิธีการมือถือกับ PC มันจะต่างกัน ก็ PC ผมทำไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ เรามาดูมือถือกันครับ อันนี้เป็นโพสต์ที่ผมลองโพสต์ไว้นะ เมื่อ 17 ตุลาแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็น PC มันเข้าลิงก์slash digital wallet ได้เลย แต่มือถือไม่ได้นะฮะ ล่างซ้ายจะเห็นมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ถ้าเราลองจิ้มที่ภาพเราไปดูกัน มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ ว่า NFT นี้ชื่ออะไรเป็น Dead Founder หมายเลข 8247 ผมเป็นเจ้าของอยู่ และตัวนี้เป็นของสะสม NFT บนบล็อกเชน Ethereum นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกัน เราก็มาที่หน้าโปรไฟล์หลักของเราเลยนะครับ ขวามือจะมีจุด 3 จุดนะครับ จิ้มเข้าไปนี่เลยแถวที่ 5 นะครับ ของสะสมดิจิทัล ก็จะมีบอกว่ากระเป๋าเงินที่เชื่อมต่อคือตรงนี้ อันนี้คือผมเชื่อมไว้แล้ว ถ้าไม่มีก็กดเพิ่มกระเป๋านะก็ไปล็อกอินใส่ user ประมาณนี้นะครับ อันขวามือเมื่อกี้คือตัวนี้ผมจิ้มไปมาโผล่หน้านี้จิ้มตัวนี้ไป ก็มาโผล่หน้านี้นะครับ ข้อมูลบนบล็อกเชนที่อยู่คู่สัญญา ID Token อะไรบล็อกเชน Ethereum แชร์ไปฟีดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็แชร์ไปแบบเมื่อกี้ในลองดูของ OpenSea Collection นะครับ ดู Back in Apes Promo ดู OpenSea Collection อันนี้ข้อมูลสัญญาบล็อกเชน ID Token เท่านี้อยู่บนบล็อกเชน Polygon นะครับตัวนี้ อันนี้ก็แชร์ได้เหมือนกัน ก็ผมแค่ลองเล่นนะครับ ก็มีแค่นี้ คนอื่นอาจจะมีอะไรบ้างดีอะ Crypto Ronin Bit Toon อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หรือ Bored Ape หรืออะไรดัง ๆ ของต่างชาติอยู่ในนี้หมดเลย วิธีก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไปที่หน้าโปรไฟล์หลักนะครับ กด 3 จุดทางขวานี้ แถวที่ 5 ของสะสมดิจิทัลนะครับ ก็เชื่อมต่อกระเป๋าแล้วกดแชร์ได้เลย วิธีก็มีแค่นี้เองนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ